How do you meet?
โอเค นี่วาดอะไรกันครับ
จระเข้
จระเข้
จระเข้ธรรมดา
crocodile
ม
crocodile
เริ่มจากอันนี้ก่อนเลย
เริ่มจากอะไร
เริ่มจากตามันก่อน
เอื้อ
ตาเหรอ
สวัส ดีไปคือปะจุดจุด
ไม่จุดอะเอาวาดก่อนเลยลองวาดดูก่อน แล้วก็นี่ยื่นมา
แล้วก็
จมูกของมัน เอาถูกต้อง เอาอ้าปากไหม หรือว่าไม่เอาอ้าปาก
ไม่เอา เดี๋ยวเอาแบบเอาอาปากก็ได้
อ้าปากปาก เอออ้าปาก
ในปากมันก็แบบ
ทำไม่เป็น
วาดขึ้นมาตรงนี้เลย
คือปะจุดจุด
นี่ ไง
อยู่เป็น alligator ไปแล้ว
ได้ได้
ปากมันใหญ่สุดๆเลย
แล้วก็ แล้วก็เราก็วาด
เหมือนชาละวัน
ตรงตัวมัน ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวมันมีจุด
เข้ามาไม่เป็นไรไม่เห็นเดี๋ยวก็วาดตัวมันขึ้นมาอย่างนี้ไง
เราจะเป็น
เราก็ให้มันเป็นลายเราค่อยแก้ไข
เว้ยสติเธอเป็น
โอเคพ่อต้องมา
โอ้ my god
อย่างนี้เหรอ ของพี่จีก็วาดอย่างนี้แหละนะท้องมันนะ ท้องมันเลย เราก็อย่างนี้เลย
เราจะชอบกิน
เมื่อไหร่เราจะทำปากเหรอ
นี่ไง
หนูอยากทำฟัน
ทำฟันเลยทำฟันเลย อืม เออโอ้ยแหลมแหลมมากเลย โอ้ยเหมือน alligator จริงๆ alligator เอาวาดขาก่อนขาก่อนเอาวาดตาก่อนดีกว่าวาดตาก่อน
เอ
หรือวาดเหงือกด้วยนิดนึง
เอาแบบ angry ไหม
หรือวาดเหงือก
เอาแบบ angry หรือไม่ angry
หนูไม่เอาแบบ angry อยากเอาแบบ happy
angry ก็
อร่อย
รูจมูก
ดูจมูก
โอเคแล้วก็วาดขามาเลย ลงมาอย่างนี้แล้วก็1 2 3ให้ดี1 2 3อย่างนี้ให้จีดูดิ จิ
อืม
โอ้โห angry เหรอพอแล้วพอแล้ว อ๋อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทำอีกครั้ง
เอาวาดขา
ท่านี้ไม่ค่อยเหมือนเลย ท่านี้ดูคิดว่าของยูมันเข้านิดนึง
ไม่ก็โอเคนะ
ทำไมตาของสจีท่านี้เป็นสีแดง
ก็แมว
ที่สีดำอย่างมันก็แบบนี้มาละ
ค่อยวาดค่อยวาดไม่ต้อง โอเคเสร็จแล้ว ท้องหน่อยไหม โอ้โหของเจจีน่ารักสุดเลยตาโตมากเลยอ่ะ ยูเหมือน alligator จริงด้วย
Alligator ต้องปาก
นี่อะปากใหญ่ แล้วเราก็วาดลายตรงท้อง
Alligator ต้องปากใหญ่ สติชอบลืมพูด alligator สติชอบพูด alligator
เสร็จแล้ว ถือว่า
โอ้โห
วาดท้องลายตรงท้องด้วย
วาดอะไร
พิมพ์เยอะๆพิมพ์เยอะๆ โอ้โหเจจีจระเข้น่ารักที่สุดเลยตาแป๋วมาก จระเข้ตาแป๋วมากเลยม ระบายระบายสี
ชอบสี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดี